เบี้ยประกันสุขภาพ เราไม่จ่ายวันนี้ วันหน้าก็ต้องจ่ายเหมือนเดิมครับผม แต่จ่ายด้วยอะไรนั้น รูปแบบไหนในการจ่าย คุยกันในไลฟ์สดที่นี่ที่เดียวครับ ที่เพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษี คุ้มครองทันทีครับผม พบกันสักครู่ ห้ามพลาด ตัวลดหย่อนภาษีที่ดีที่สุดในวันนี้ เราไม่ทำวันนี้ พรุ่งนี้ก็ต้องซื้อเหมือนเดิมครับผม ต่างกันตรงที่ ซื้อวันนี้เบี้ยถูกได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย หรือวันข้างหน้าก็ยังไม่รู้ว่าจะโดนภาษีย้อนหลังหรือจ่ายภาษีเยอะ คุยกันที่นี่ที่เดียวครับ ที่เพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผม ห้ามพลาด เงินบำนาญตอนแก่ เราไม่มีวันนี้ วันข้างหน้าก็ต้องมีเหมือนเดิม ต่างกันตรงที่ใครเป็นคนให้ใช้ตอนแก่ เราในวันนี้หรือใครครับผม คุยกันครับที่นี่ที่เดียวครับ ที่เพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผม ห้ามพลาด ประกันชีวิตเราไม่ทำวันนี้ วันข้างหน้าก็ต้องทำเหมือนเดิม ต่างกันตรงที่ใครเป็นคนรับเอาประกัน เรา ครอบครัว หรือใคร หรือจะให้ซัมซุงดูแลตลอดไป พบกันที่นี่ที่เดียวครับ ที่เพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผม ห้ามพลาด